ลายสิ เอ้ยทำไมวันนี้เสื้อตัวนี้ดูอ้วนจัง ไปแล้วนะ ไม่ต้องรอ ทำไมมีขนมอะไรตรงนี้ ฝามันหายไปไหน ลูกค้าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเเรามาดูกัน กระโปรงยีน ยู เอส นะคะ กระโปรงยีน ยู เอส คละสั้นยาว แต่เขาว่านะ เขาว่าเน้นยาวนะคะ ลูกค้าเขาว่ามานะ <laughs> ไม่รู้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน จะโดนตั๋วไหม ก็ไม่รู้นะคะ อ่า มีพร้อมส่งเอ่อ เกือบสิบกระสอบนะคะ ลูกค้า มีพร้อมส่งประมาณสิบกระสอบนะ ใครสนใจก็ทักแชทได้เลยนะคะ แต่ว่าดูรีวิวก่อนนะสาว ว่ามันยังไงนะคะ ยาวเยอะไหม ใครเล่นกระโปรง ยู เอส นะคะ รู้อยู่แล้วเนาะ ไซส์ไซส์ยุโรปนะจ๊ะ ไซส์ยุโรปนะคะ ลูกค้า เธอแชร์ให้ฉันหน่อยสิ ป้ายน้องเอ่อ Global เหรอ น้องจีราฟค่ะลูกค้า น้องยีราฟสี่สิบห้ากิโลนะคะ ป้ายน้องยีราฟนะคะ น้องยีราฟวันนี้เรา อย่ามาดูกันว่า เขาบอกว่าเน้นยาวนะ แต่ไม่รู้ยาวขนาดไหน ก็คือไซส์เขาอาจจะเป็นไซส์ประมาณยุโรป ไซส์สาวอวบขึ้นไปนะคะ ลูกค้า ไซส์สาวอวบนะ เฮ้ย คริสอะไรเนี่ย ไม่ใช่คริสตินดิออใช่ปะ ไม่ใช่ อ่า ลูกค้าเดี๋ยวส้มรีวิวนะคะ นี่เป็นป้าย ป้ายใหม่ที่เพิ่งมานะคะ เป็นงาน ยู เอส นะคะ กระโปรงยีนคละสั้นยาวนะคะ คละสั้นยาวนะลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูกันเป็น สี่สิบห้ากิโลนะคะ สี่สิบห้ากิโลเขาบอกเน้นยาว เดี๋ยวดูดีเป็นยาวยังไง มันยาวจริงไหมนะคะ ใครชอบรีวิวก็ F รีวิวเลยนะลูกค้าไม่ต้องลุ้นนะคะ เดี๋ยวส้มรีวิวให้ดูทุกตัวเลยนะ เพราะว่าจำนวนตัวมันไม่ค่อยเยอะนะคะ แค่ สี่สิบห้ากิโลเสียงชาภาพชัดไหมจ๊ะ ขอนั่งนะ เพราะว่าก้อนมันเตี้ย อุ้ยทำไมฉันนั่งแล้วดูอ้วน โถครึ่งกล้องก็พอ <laughs> งาน ยู เอส นะคะลูกว่าอ่ะ นี่ไซส์นะ ไซส์แบบ F เลยจ้ะ ไซส์ สิบหก ไซส์สิบหก ไซส์สิบหก อ่ะนี่ลูกค้า อยากให้ดูนะ อันนี้เออก็ยืนได้อยู่เธอ อันนี้ดูความยาวนะคะ ความยาวประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวฉันจะใส่ตัวนี้รีวิวดู ก็ดูดีนะ อืม นี่ค่ะ ลูกค้าดูไซส์นะ คละสั้นยาวนะคะ คละสั้นยาวนะคะ ไซส์สาวอวบนะ เน้นสาวอวบขึ้นไปนะคะ ลูกค้า เน้นสาวอวบขึ้นไป ถ้าฉันยืนแล้วแสงมันไม่พออ่ะเธอ นี่อ่ะ เน้นสาวอวบขึ้นไปนะคะ อืม โอ้โห นี่ลูกค้า งานประมาณนี้นะคะ อืม ทรง เอ ทรงบานอะไรก็มีหมดนะคะอ่ายาวนะลูกค้า ยาวก็คือยาว ตำหนิเปื้อนเสียเอวยืดเอวย้อยมีนะคะ มีนะลูกค้า ก็มีนะ อ่ะ นี่ รีวิวให้ดู ทุกตัว เพราะว่าก้อนเล็กรีวิวง่ายอยู่แล้ว นะอันนี้ รีวิวง่าย สบายสบายนี่ค่ะเน้นสาวอวบนะลูกค้าใครแบบว่าเน้นไซส์เอเชียต้องเป็นงานญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เป็นไซส์แบบ ไซส์สาวอวบขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าดูยาวนะ ฉันใส่ตัวนี้รีวิวได้ไหม อ่า สาวอวบถึงสาวสาวอ้วนนะคะ
ไม่มีเบอร์
อันนี้ขาดมีขาดนะลูกค้า มีตำหนิเปื้อนเสียธรรมดาหาอะไร นี่ ยาว อันนี้ตอนรีวิวส้มก็แยกสั้นยาวนะคะลูกค้าความคือของเขาเหมือนระดับคุมเข่าลงไปนะ นี่ นี่สวย มีงานปักด้วยนะคะ อ่านี้เป็นปัก หาอะไร หาในไลน์ดิ นี่หมู่บ้านอะไรของเขาอ่ะ เขามีชื่อหมู่บ้านอยู่
ไม่มีในไลน์ไม่มี
นี่ลูกค้า ยาวยาว โอ้นี่ใหญ่มาก
ว่าเดี๋ยวไม่ส่งไม่มีใครอยู่
โทรไปสิ
ไม่มีเบอร์ไงในไลน์ก็ไม่มี
เดี๋ยวฉันหาเอง เคยส่งแล้วมันต้องมีเบอร์สิ อืม อ่ะสั้นค่ะ เพิ่งส่งกระโปรงยีนไปวันนั้นเอง นี่ลูกค้าคละสั้นยาวนะคะเป็นกระโปรงยีน ยู เอส คละสั้นยาวนะคะลูกค้า
เนี่ยเหรอชีวิตพรเนี่ยเหรอ
อืม นี่ งาน ยู เอส นะลูกค้าได้ไซส์ใหญ่นะคะใครขายกลุ่มลูกค้าแบบว่าไซส์อวบอ้วนอยู่นะคะ แต่เขาก็จะมีอย่างเงี้ยไซส์ M นะนี่มีไซส์ M มานะคะ ไซส์ M แต่หลักๆไซส์ใหญ่ค่ะ
คุณสิริพรสวัสดีครับ จากโพเมโลช็อปนะครับ
นี่จ้ะ นี่ให้ดูทุกตัวเลยนะลูกค้า
ครับครับพอดีครับ ผมว่าจะให้เรียกเราว่าดูเข้าเลยนะครับ
อืม
ได้เลยเนาะโอเคครับ สวัสดีครับ
อ่าอันนี้มีสไตล์เหมือนคาโก้ วาย ทู เค ค่ะ นี่ อืม ยาว ยาวผ่าค่ะ ยาวผ่า ผ่าหลังนะ ยาวผ่าหลังค่ะ กระสอบนี้ป้ายยีราฟค่ะลูกค้า
บ้านและ
นี่ค่ะ
บางรักพัฒนาบางบัวทองชลบุรี
อืม คุมเข่าลงไปนะลูกค้า เท่าที่ดูนะคะ นี่ ของเขาจะคุมเข่าลงไปนะ อืม ยาวหน้าสั้นหลังยาวค่ะ ตัวนี้ หน้าสั้นหลังยาว อืม
หนึ่งหกแปด
ปักค่ะ
จุดหก
อันนี้ปักนะ ปัก โอ้ Lady Pink
บ้านรถเอกไม่ใช่บ้านนักหลง
นี่ มีสี่สิบบวกนะคะ มีไซส์สี่สิบบวกนะลูกค้า ก็คือตั้งแต่ไซส์ L ขึ้นไปนะ มี M บ้างนิดหน่อยนะคะ แต่เน้นสาวอวบลูกค้า อ่านี่ยาว อืม นี่ก็น่าจะยาวนะลูกค้าขึ้นเข่าแล้ว
บ้านนะ
อืม อันนี้น่าไซส์ M ค่ะ อันนี้ไซส์ M นี่ยาว ตำหนิเปื้อนเสียโอ้โหนี่ยาวมาก นั่งแบบสูงร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะสาว นี่ดู ถึงตาตุ่มเลยนะคะ ใส่ยันนี่ก็ไม่ไหวนะ ก็ต้องประมาณนี้เนาะใช่ไหม เออ ใครชอบรีวิวก็ F รีวิวนะคะ นี่ จาเมก้ามาเลย อยากให้ดูทุกตัว ดูทุกตัวค่ะ ดูให้จบก่อนแล้วค่อยตัดสินใจได้ค่ะ มีเยอะ ค่อยๆดูไปค่ะ นี่ นี่สีขาว มีคละสีค่ะ มีคละสีนะลูกค้า โอ้โห สีม่วง สีม่วงจ้ะ อ่า ยืดหลังนะตัวนี้ วันนี้ก็สวยลูกค้าสีม่วง ยาวค่ะ
เออแล้ว
อะไร
หมู่บ้านนะน
อันนี้ก็ยาวนะ คุมเข่า
หมู่บ้าน
นี่ คุมเข่า ยาว อันนี้ก็ถือว่ายาวปะลูกค้าคุมเข่านะวันนี้เราก็ใส่กระโปรงกางเกงสีน้ำเงินมาด้วย โอ้วันนี้ไซส์ไซส์ S ค่ะไซส์ S ดูถึงตาตุ่มเลยเด้อ ไซส์ S นี่มีลายทหารด้วยไม่ใช่เล่นเล่
หมู่บ้านเพื่อเด็ก
เป็นทรงบอลลูนนะลูกค้ารูดข้างล่างได้นะคะตัวนี้ นี่ ข้างล่างเขารูดได้นะคะ อ่านี่สวยใหม่มากตัวนี้ <coughs> ไปครึ่งกระสอบแล้วลูกค้าดูให้จบก่อนนะ พิจารณาอู้นี้สวย นี่ สวย งานยาว อ่ะ อันนี้งานสั้นค่ะ เหมือนสกอตจัมป์สามหนึ่งร้อยโอ้อันนี้ปักชายค่ะเอวอาจจะเอวอาจจะตายนิดนึงลูกค้าไปใส่เอวนะ นี่แต่มันสวยไงชายมันเป็นปักนะคะ ชายเป็นปักตัวไหนสวยเราก็ต้องทำนิดนึงนะลูกค้า อ่า อันนี้ประมาณเข่า อ่าผ้าต่อ two-tone ค่ะ two-tone นี่สวยนะเนี่ยไล่เฉดสีด้วยนะคะ เสียงเป็นไงเสียงเข้าปะเนี่ย <coughs> Paris Paris Blue โอ้นี้มีเปื้อนนิดนึงนะคะยาวผ่าหน้าค่ะ รีวิวได้ตามนี้ทุกตัวเลยนะคะลูกค้าอันนี้สั้น เดี๋ยวส้มจะมานับให้อีกทีแล้วลงข้อมูลใต้โพสต์นะคะว่าสั้นยาวประมาณไหน ประมาณกี่ตัวเฉลี่ย แต่เท่าที่ดูก็ครึ่งครึ่งอะ นี่ยาวอาจจะหกสิบสี่สิบนะคะ นี่ยาว ยาวค่ะ อ่ายาว เอวยืดเอวย้วยมีบ้างนะลูกค้า อ่านี่สั้นค่ะ สั้นนี่ให้ดูทุกตัวเนี่ย น่าจะมีพัดลมให้ฉันบ้าง
เซเวอร์สามร้อยยี่สิบสอง แฮชแท็กสามร้อยยี่สิบเอ็ด
ลายค่ะลายลูกค้า
ยา
workshop
สามร้อยยี่สิบสอง
อืม
ห้ามเกิน หนึ่งร้อยกิโล
อ่าอันนี้คุมคุม อ่ะตีเป็นสั้นนะแบบนี้ เออ อุ้ยนี่อะไรอ่ะดูสวยจัง โอ้ลูกค้าเขาต่อเขาต่อ เขาต่อจ้ะ เป็นแบบผ้าต่อนะอุ้ยสวย นี่ต่อเป็นผ้าคัตตอนผ้ายีนสามชั้นเลยค่ะ อันนี้สวย
มีลูกค้าจัด
ข้างหน้ามันอยู่อย่างนี้หรือเปล่าอืม นี่มีผูกๆอย่างนี้น่ารัก นี่สวยจ้า สั้นสั้น อืม นี่อ่ะนี่ก็เรียกว่ายาวนะ อ่ายาวค่ะยาว นี่ยาว ยาวนะจ๊ะ อืมยาว เชอร์กีค่ะลูกค้าตัวนี้เป็นคาโก้ด้วยนะ อืม ยาวนะคะ อันนี้ยังไง อืมอันนี้ก็ยาวค่ะ อืม
ยินดี พารากอนให้ทดสอบให้เหลือสีด
ยาวค่ะลูกค้า อ่ายาวนะ ตำหนิเปื้อนเสียมีบ้างนะลูกค้ามีเหลืองๆอะไรเงี้ยเปื้อนนะเปื้อนน้ำมันหรือเปล่าไม่รู้
นี่เสร็จ อะไรนะ ถ่ายรูป
อืมสั้นค่ะ สั้น อ่าลูกค้าสวยยาวดูเยอะนะดาวดูเยอะกว่านะคะ ดูเหมือนยาวจะเยอะกว่านะคะลูกค้าเดี๋ยวให้ดูจะเสร็จละเหลือประมาณสิบสิบตัว อ่านี่ก็ยาวเน้นสาวอวบนะ อันนี้สั้นค่ะ ไม่ค่อยมีเอวต่ำปนมานะ อืม นี่จ้ะยาวค่ะ ยาวค่ะ ยาวค่ะ ยาวค่ะลูกค้าดู เอ้ย อืมนี่ เป็นลายพิมพ์นะคะตัวนี้ อืม เป็นงาน ยู เอส นะลูกค้างาน ยู เอส นะคะจะเน้นสาวอวบถึงสาวอ้วนนะคะสาวอวบอ้วนนะคะ เน้นไซส์ใหญ่นะคะ อ่าถ้าใครเล่นไซส์เล็กก็คือจะมีอีกป้ายหนึ่งป้าย เอ็ม เค นะคะอันนั้น <coughs> จะเป็นไซส์เอเชียนะคะ ไซส์แบบไซส์บ้านเราอ่ะ S M L นะคะ ถ้าเป็นตัวนั้นนะ มีว่างตัวรีวิวได้ตามนั้นเลยนะคะ อันนั้นก็คละสั้นยาวเหมือนกันงานหนึ่งร้อยกิโลนะคะ อืม นี่ค่ะ ยาว ยาว ยังไง Star Wars ยาวค่ะนี่ สั้น อ่ะ นี่ค่ะ เป็นงาน สี่สิบห้า กิโลนะคะ ลูกค้างาน สี่สิบห้า กิโลนะ ใครสนใจก็ทักแชทได้เลยนะคะ บอกว่าเป็นงาน อ่ะ ใครสนใจทักแชทได้เลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวส้มลงไลฟ์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนับให้ เดี๋ยวดูเปอร์เซ็นต์สั้นยาวว่าตัวไหนเยอะน้อยประมาณเท่าไหร่นะคะ สวัสดีค่ะ